ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมผมมีไวโอลินนะครับผมตัวหนึ่งนะครับของน้องผมนะที่มันซื้อมานะครับผมนี่เป็นเป็นไม้นะครับท่านผู้ชมแต่ตัวเนี้ยเป็นยาง ลูกบิดก็เป็นยางนะครับผมสั่งมาใน Lazada นะครับผม ก็เป็นสีขาวนะครับจริงๆอยากได้เป็นสีไม้นั่นแหละแต่ว่า มัน ไอ้นี่ครับท่านผู้ชมมันแพงเกินนะครับก็เลย แบบนี้แหละพอเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนี่คันชักก็สีขาวตัวนี้เป็น N นะครับ N ขนาดเล็กพอสมควรเลย นะครับท่านผู้ชมถ้าของแท้มันจะเป็นไม้อย่างดีเลยแล้วก็ เนี่ยจะเป็นหางม้านะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นไม้อย่างดีเลยนี่ก็เป็นไม้นะครับ นี่ โอเค วันนี้เป็นคลิปที่ไม่ค่อยจะยาวมากสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมก็คือผมจะทำคลิปอื่นด้วยนะครับท่านผู้ชม มาทดสอบเสียงกันเลย เฮ้ยได้อยู่นะแต่ว่ามันจะมีเสียงของเอ่อคนข้างบ้านอยู่นะครับท่านผู้ชม อาจจะรบกวนนิดนึงเนี่ยผมล้างหน้ามานะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวคนข้างบ้านเขาจะด่าเอานะ <laughs> ท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือช่วงวันหยุดเนาะเขาก็จะมีคนที่มานอนนะครับผมเขาก็นอนกันนั่นแหละนะฮะตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยลุกบางคนก็ยังไม่ลุกนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณจะเที่ยงแล้วนะครับผม ก็เหนื่อยจากงานนี้มันก็ต้องนอนยาวนะเหมือนเพื่อนผมเนี่ยอยู่ห้องฝั่งเนี้ย มันนอนดึกประมาณ ตีหนึ่งตีสองเนี้ยตอนนี้มันยังไม่ตื่นเลย ดูครับ สายไวโอลินอ่ะมันจะมีอยู่สี่สายนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันจะใหญ่ ไล่เล็กเลยนะครับท่านผู้ชม ดู ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เป็นไม้ครับ อันนี้เป็นไม้ นี่ก็เป็นไม้แต่ตัวเนี้ย เป็นยางครับนี่ด้วย ตัวนี้เป็นไม้เหมือนกันนะคันชักนี่เป็นไม้นะครับ คันชักไวโอลินน่ะผมจะบอกมันปรับความตึงได้นะครับผมคุณเห็นตรงนี้ไหมนี่มันหมุนได้นะอันนี้ผมจะให้มันหย่อนนะดูนะ เห็นไหมอันนี้ตอนนี้ก็ สายหย่อนแล้วครับท่านผู้ชมดู สายหย่อนแล้ว ซอจีนอ่ะมันก็สามารถปรับแบบนี้ได้นะครับคันชักเออหู เดี๋ยวเราก็ม้วนกลับเข้าไปคืนแล้วมันก็จะตึงนะเริ่มตึงแล้ว มานี้นะครับ ผมเอ่อผม ไม่ได้มาสายไวโอลินแล้วครับแต่ว่ามีพื้นฐานจากซอนะครับผม ก็เลยเล่นได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ คนที่เดินผ่านเมื่อกี้พี่สาวนะครับนั่นเนอะ พี่สาวเดินผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ